สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องปอปายตากลม Channel นะคะ
ใช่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 
นี่วันนี้เรามาทำอะไรเรามารีวิวสลามนะคะ สลามแบบเนื้อดีกดนิ่มมากนะคะ คลิปแรกนะคะ อาจจะไม่มีคนดูเลยนะคะ
แต่ขอ
เอาเอาออกมานิดนึงก่อนนะคะ
ปักปักปัก
นี่ค่ะ
เล่นเล่น โอ้เนื้อไม่ใช่ดิเกลี่ยอย่างดีอ่ะ
นี่ค่ะ เสียงดีมากเลยนะคะ
เดี๋ยวมันแฉะ
แล้วก็ยืดแต่แต่เรายืดค่อยยืดไม่ค่อยได้ถ้ายืดแล้วมันจะขาดนะคะ
เย้เอ้า
ส่วนวันนี้นะคะ คือแบบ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 
ทำไมของเรายืดอย่างดีเลยอ่ะดูดิอย่างยืด
เราไปเปลี่ยนชุดมานะคะ เพราะวันนี้เราจะไปฮาร์เบอร์แลนด์กัน
ใช่เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนเราไปถึงนะคะ
นะคะอุ้ยนี่เป็นฟองเลยพอเราไม่อยู่เราอยู่นะเดี๋ยวไปมัดผม
และอันนี้ก็เป็นตัวเราก็คือคนไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าอะไรดิเดี๋ยวเราเป็นคนเล่นเดี๋ยวเราเป็นคนรีวิว
นี่ค่ะนี่ เราไม่จ่ายนะคะ เราแค่มารีวิวให้ดู
ใช่ใช่เดี๋ยวปิดปิดยี่ห้อก่อนมันมี
นี่ยี่อันนี้ยี่ห้อของฉันทำพังไปแล้วค่ะ
เฮ้ยแกะยี่ห้อก่อนเดี๋ยวเขาเห็น เดี๋ยวขอแกะก่อนนะคะยี่ห้อลืมแกะ
นี่ค่ะ คือแบบมันอะทุกคนอาจจะเป็นเห็นใสๆนะคะ ที่จริงมันเป็นสีชมพู
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
นี่เออ
โอ้
โปรโปรไฟล์ก็เป็นพี่ตูตะวันนะคะ ที่มาจาก เอ็กโปแข็งแรงนะคะ เอฟ ซี นะคะ
นี่ก็ด้วยค่ะ เอฟซีก็ดูอยู่ก็ดูอยู่บางทีก็ดูขายสั้น
กลิ่นเป็นแบบเคมีเลยค่ะทุกคน
ใช่ ไม่ได้ใส่กลิ่นมาเลยค่ะ ไม่ได้ซื้อมาไม่รู้
จริงมันมันมีพวงกุญแจอยู่ข้างในด้วยเหรอพี่เอาออกไปแล้ว
ไม่ใช่พวงกุญแจคือแบบพวกตกแต่งอะไรพวกนี้
เป็นรูปไอติมหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ตีมเป็นไฟ
นี่นะคะ อันนี้คือกล่อง กล่องห้ามยุ่งของพี่ นี่ ห้ามยุ่ง
โอ้เจ็บเล็บแล้วแกะไม่เจ็บเล็บแล้วเนี่ยแกะไม่ออกสักที
นะคะ
เอากันแกะแกะ
คือเล่นคือสลามนี้คือเล่นฟินได้ทั้งวันเลยค่ะ
โอ้ ไอ้ยี่ห้อเดี๋ยวเข้าปากเราไม่แล้วเนี่ย มันติดอ่ะ
ไม่ต้องแกะแล้วมาเถอะ นี่
Oh my god 타이밍이 참 얄미워.
ไม่สามารถดู
ค่ะอันนี้เล่นมานานแล้วเลยขุ่นๆแบบนี้เจียบสีเหลืองมาดิสีเหลืองมาตอนที่เราได้มาเราเล่น เรายังไม่ได้เล่นมันก็เป็นยังไงหยิบมาให้เขาดูเลย ก็เป็นแบบนี้นะคะแต่พอเล่นไปเล่นมาก็เป็นแบบนี้
สีเหลืองอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะคะนี่
ใช่แต่อันเนี้ยแกะไปแล้ว เนี่ยพอ
เราจะลองมาแกะสีเหลืองกันนะคะ นี่ค่ะเราสีเหลือง
เนี่ยเห็นปะมันเริ่มไม่นั่นแล้ว
ขุ่นๆเนาะ
อืมเริ่มเป็นแบบเราแล้วของเธอสีม่วงนี่หว่าไม่ใช่สี
สีชมพู
อ้าวเหรอสีชมพู
ไม่ มันขุ่นแล้วไง
อ๋อ
เล่นไปมันจะขุ่นนี่มันจะมีนี่ค่ะเราจะเอาออกมานะคะ
เล่นเล่นทีห้ามนานนะคะมันก็แข็งบางทีอันเนี้ยเตะเฮ้ยอย่าดมสิ
นี่สีเหลืองก็เล่นสนุกหอมเคมี
머리는 엉망인데 다 상태가 말이 아니야 모른 척 지나가
นี่ออกมา
내 맘이
ดึงมันออกมาดิ
อ้าได้แล้ว
때마다 불쑥
อ่านี่ค่ะ
나타
ตรงนี้นะ
โอเค
난 뒤 헤엄치
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันติด
ไม่เป็นไร
ติดเอาไม่ออกเลยนะ
นี่นี่
또 물보라를 일으켜
เริ่มออกมาได้แล้วนะ
เดี๋ยวลอง
คือแบบออกมาแล้วแห้งเลย
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงเดี๋ยวเราเอาไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเอาเบรกให้เรามาใกล้ๆก่อนฟังเสียงเรากดเอ้ยเอาออกมาดีกว่า
Oh my god 타이밍이 참 얄 미워
โอเคโอเคได้
오늘 같은 날 마주쳐
ผมวาง วางนะ
이게
เธอเอามาสองคนเลยทั้งนั้นเสียง
엉망인데 다 상태가
ของเธอมันก็ นั่น
말이 아니야 모른 척
เป็นไงคะเสียงฟินมากนี่เราจะให้ดูใกล้ๆนะคะ
내 맘이
ดีก็ได้ค่ะ
โอ้ยมาพอแล้ว
때마다 불쑥 나타 난 뒤 헤엄치듯
เฮ้ย ใช่
ก็มันไม่เหมือนกัน
는
คือสลามของพี่ไป
เอา
또 물보 라를
อะไร
แล้ว
일으 켜
ไอศครีมที่อยู่ในนี้อยู่ไหนอะ
อ่าอยู่ในนู้นที่เธอเก็บอ่ะ
ไม่รู้หาไม่เจอ
따또 물보라를 일
หลับตาหลับตา
ทุกคนหลับตานะคะ
따따따
หลับ
นี่เจอแล้ว
เออก็บอกอยู่ว่าเห็น
또 물 보라 를 일으켜
บอกว่าต้องเก็บ
เฮ้ย
เฮ้ยลองปะ
Oh my god
ไม่เอาโอเค
타이밍이 참 얄미워
ลองก็ได้นะ
오늘 같은 날 마주쳐
นี่นะคะคือสองอันที่เราแกะออกมาจากในสลามนะคะนี่เอออันนี้คือเฟรนช์ฟรายกับ
엉 망인데
คัพเค้กนะคะน่ารักมาก
말이 아니야 모른 척
ถ้าสปอนเซอร์เข้าได้นะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
เอ้ยเราด้วย
심할 때
หลังเธอสลามมันเห
ใช่ใช่ใช่
เอามาขายอ่ะเอามาขาย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะให้ตู่ทำทำตารางแบบดุ้มๆดิเอาปะเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายคลิปคลิปอื่นโอเคไหม
คลิปหน้า อ่าอ่ามีคนเปิดทีวีค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวให้จะให้มีคนโหวตนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่า อันไหนสวยกว่ากัน
สำหรับคลิปนี้แล้วก็จุ๊บ
นี่
เล่นเล่นเล่น
สีชมพูกับสีเหลืองนะคะ อันไหนสวยกว่านะคะ
มีหลายสีเลยค่ะ
โหวตมาได้ กดหนึ่งกดถ้าสีชมพูกดหนึ่งสีเหลืองกดสองนะ
กดสติกเกอร์ด้วยดิ ถ้าเกิดจะเอาเป็นสีชมพูอ่ะ ให้เอาเป็นสติกเกอร์หัวใจเอออะไรมาพูดเลยแล้วก็
หัวใจสีชมพู โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ